เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้ได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้ Chevrolet Optra ครับราคาถูกๆอีกเช่นเคย 39,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานสภาพดีเครื่องเกียร์ดีตามนี้นะครับ 39,000 บาทเท่านั้นครับ ปี 04 เล่มเอกสารครบนะครับภาษีไม่ขาดภาษี 67 เลยครับใช้กันยาวๆยันปีหน้า ราคามอไซค์ขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายรูปลักษณ์ยังสวย สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคยครับถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับเบาะหนัง กระจกไฟฟ้ามีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย สวยสมบูรณ์ครับเดิมๆโรงงานพร้อมใช้ครับราคานี้เกินคุ้ม สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ